สวัสดีครับ พบกับจ่าเอ็มนะครับจ่าเอ็ม เอ็ม ยู ไนน์ นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านลุงพลป้าแตนนะครับ ที่กกอกนะครับ เดี๋ยวเราแวะซื้อของไปฝากป้านะครับ แวะที่โลตัส ฟังสามหมอนะครับ ได้ได้ข่าวว่าป้าไม่สบายมาสองสามวันแล้วนะครับ แล้วเราจะซื้อของไปฝากป้าแตนนะครับ จะเป็นอะไรเนาะ หมอณัฐนะครับ หมอณัฐ หมอณัฐฝากซื้อนะครับ ต้องขอขอบคุณหมอณัฐนะครับ ไม่ที่ฝากซื้อของให้ป้าเนาะ เห็นว่าป้าไม่สบายดูตามไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู หาก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เห็นหรือยัง ได้แล้วมาเจอแล้วนะครับ มาเจอแล้ว ก็เป็นแบรนด์นะครับ สก๊อต เออ เป็นสก๊อตรังนกนะครับ เดี๋ยวจะซื้อ ไปฝากลุงกับป้านะครับ ได้ยินข่าวว่าไม่สบายนะครับ หมอณัฐก็เลยโอนเงินผ่านจ่าเอ็มมานะครับ เดี๋ยวจ่าเอ็มจะซื้อแล้วก็เอาไปมอบให้ป้านะครับ นี่นะครับ สองกล่องนะครับ สองกล่อง สองกล่องนะครับ ไปแล้วหนึ่งกล่อง นี่กล่องที่สองนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรารอคิดเงินนะครับ
ขายเดียวก็ได้
ครับผม งามอ่ะ กล้องเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อยไอพันห้าร้อยแปดสิบสี่บาทค่ะ
ฮะ เท่าไหร่ก็
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่บาทจ้า
หนึ่งห้าแปดสี่
ขับการ์ดนี้บ่ค่ะลูกค้า เงินมาสองพันบาท
ครับผม เรียบร้อยนะครับ ใส่ได้ป่ะเนี่ยอ๋อมันมีหูอยู่ <laughs> นึกว่าบ่มี มีหูอยู่นะครับ
พันสี่ร้อยสิบหกบาทบัตร
ครับผมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เอาไปให้ป้ากันนะครับนี่นะครับขอบคุณหมอณัฐนะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับ ขอบคุณหมอณัฐอีกครั้งนะครับที่มี ความเป็นห่วงลุงกับป้านะครับ ฝากจ่าเอ็มนะครับซื้อแบรนด์สองกล่องใหญ่เลยนะครับไปฝากลุงกับป้านะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับตอนนี้อยู่วังสามหมอนะครับ เดี๋ยวเดินต่อจนประมาณสักทุ่มหนึ่งน่าจะถึงนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ